เอาแล้วไม่ใส่นี่แล้วเหรอไอ แรงแรงไดมอนด์
มัน มันกากพี่มันเลยไม่ใส่
เอ้ยรอดเฉย
ล้ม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  อืมเต็มหัวซะมึงอะ ไอ้คนกิฟ
มาชีนที่กำลังเข้าสู่ระบบที่อื่นในขณะนี้ โปรดกรอกรหัสผ่านของคุณอีกครั้ง โอ้ยกูเข้ามาก่อนทำไมมึงต้องเตะกูด้วยวะไอสัตว์ เกมโง่ไอ้เหี้ยตีม
ขอระวังตกนะไว้ตรงเนี้ย กูเตือนก่อน ดูทางดี
มาตรงนี้แหละแชมป์
ๆมึงดูทางดีๆเลยมึงระวังตก
ช่วยเฮ้ยเฮ้ยตตกใจตกใจกูตก
เต้พี่ว่า airdrop นั้นน่ะมึงน่าจะเก่งพอไปเอาได้
รับทราบ
เฮ้ย ไอสัตว์ มันเวทเวทเวทมา
ได้เคเบิลไอ้สัตว์เจอกู ก็แตกก็แตกคนนึง
เสี่ยง เออดูอย่างเงี้ยแหละ work เลยพี่
ได้ไปเลย
โย
อุ้ยมันอยู่ตรงพี่ฟุกเลย
หายแล้ว
ตีด้วย
เฮ้ยสวยสวยถอยถอยถอยมาดิถอยมาดิเรียบร้อย
แล้วมันซัดกันแล้วอย่างนั้นอ่ะ เฮ้ยแต่มันมีสี่ตี้
นี่มีฝั่งนี้พี่ข้างในข้างในนี้มีนะข้างในนี้มีนะ
เรียบร้อย
เต้มาเต็มไปหมดเลย ไอ้เหี้ยเฮ้ยตึง
ก็แตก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 สวย
ตัวนี้คน สวยเต้ลงนั่งเลยเออ
เจ็บหมดเลยไอ้เต้หลัง
ไอ้เหี้ยสุดหมด
โอ้โหไมกี้เต้
เต้หลัง เต้หลังไม่ได้ยิงหลัง
มีปืน โอ้อาสามศูนย์ แล้วก็ปืนนี้
ยังยังไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ยเมาช้า
ใครขวางประตูไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ผมผมยังเจออยู่ครับท่านอาจารย์ เอาหัวไป
โอ้ยมึงจะขวางกันทำไมเนี่ยกูจะซ้ำคนเนี่ยยิงเต็มหัวเลยไอ้เหี้ยก๊อฟ
ไปมาช่วยมาช่วยมาตายแล้ว
โอ้ยกูโดนตรงนี้เหี้ยข้างหลัง
มันจะโอ้โห ไอ้เหี้ยมึงอยากให้กอดได้ทำเหี้ยอะไรวะ
สิบ
อืมเร็วสิบตามกู
เออวะ
ตามกูไม่หยุดเลย
เวล ฮ่าเหี้ย เลยกินนัดเดียวอ่ะ
แม่ตามจังเลยสัตว์
แม่งยิงไอ้อาร์ตอย่างนานไอ้อาร์ตสวนตายเลยเหี้ย หนีไปก๊อฟหนีไป
ก็จริงสมมติไป
อ้าวเหี้ย ไอ้เหี้ย ไม่ไอ้เหี้ยเสา
โอ้โหฆ่าตัวเองไอ้ชัดไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงเห็นเสาไหมมึงเห็นแค่นิดเดียวมึงไม่รอดไว้เหี้ย
ไม่เยอะไม่เยอะ เฮ้ยพ่อมึงไอ้เหี้ยใครวาง lightsaber ไว้วะ
ยี่คน
โอ้ยเหี้ยตกใจหมดเลยโอ้ยอาร์ตไอ้สัตว์เลย เหี้ยแม่โดดลงมาเป็นคนโดนยิงเฉยเลย
เฮ้ย โอ้โห ถ้าโดนนะไอ้สัตว์
อย่าไปยิงอย่าไปยิงกันอย่าไปยิงกัน อย่านะ เชี่ยนายยิง
โดนโดนมา
เฮ้ยมันมาโดนลุมอยู่โดนลุมอยู่ลุมอยู่อีกก๊อฟ
นายยิง
เฮ้ยจริงเขาจริงเออขอบคุณครับพี่
ไปดิ
ข้างบนก็มี
เฮ้ยพวกขี้แพ้ไอ้เหี้ยเฮ้ยเอาดิเอาดิ
โอ้ไอ้เหี้ยก่อแตก เฮ้ยเหี้ย
โอ้มา ข้างล่างก็มีพวกไม่ต้องห่วงเต็มหมด
ไปพี่เอาของก่อนเอาของก่อน
เฮ้ยอย่าอย่าไปสนใจมัน
โอ้ยเต้ ไอ้เจ๊
มาแล้วมาเลยพวก
เก็บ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 ดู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 
มึงโดน Sentinel ยิงอ่ะ
พี่พี่ดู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 
มันมี
เต้เก็บ
ดูถัด
มันมีมัน
ไปดิเก็บไปเลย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 
ตายควาย
เต้เห็นเห็นเพื่อนตรงข้ามมาเต้ห้องตรงข้ามอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว ไม่มี skill อะไรนะ
ต่อยว่าต่อยต่อย
เฮ้ยเอาดิ
เข้าใจ
ลงมาหนึ่ง
เออ
เฮ้ยนี่บัตรบัตรเท้าบัตรเท้าข้างหลังบัตรเท้าข้างหลังบัตรเท้าข้างหลัง ทุกบัตรเท้าข้างหลังพี่ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
มาอยู่เห็นแล้ว
เจ็บมากเจ็บมากบัตรเท้าเจ็บมาก
ว้า
เฮ้ยจะไม่ตายไอ้สัตว์
โอ้ยอาร์ตอาร์ตมาด่วนเลยมันดุมันดุ
ได้พี่ไป
โหอันติไปดิ
ควายเป็นเฮียอะไรสัตว์ทำเฮียพี่กู
มึงอันติมาเมื่อกี้ใช่ปะใช่อันติปะ
เออตีเลยไม่สนแล้วไอ้เฮียไม่ยิงโหดสัตว์
<laughs> ดีแล้วดีแล้ว
มึงกี่ตี้เนี่ยน่าจะสาม เอาวะดิพี่แบงค์
อ๋อไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เฮียเอ้ยเพิ่งลุกตายแล้ว
เอ้ยเหี้ย
มันก็เฮียแล้วนะเอ้ยใครเนี่ยเอ้ย เฮียอะไรอะ
คุยอะไรไอ้ตาแต่ โนของกู
เฮ้ยชุบ มาดิสัตว์
โอ้ยไอ้เหี้ยเตะ
ทำเฮียอะไรเพื่อนกูทำเฮียอะไรเพื่อนกูเออ
เออไอ้นาย ไอ้เหี้ยมึงยิงกันทำตีกันเดียวเหี้ยมึงยิงกูทำเหี้ยอะไรไอ้จัด
โดนกูไปโดนกูไป
มีคนบินมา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 
กูเห็นแล้ว อุ้ยเหี้ย โอ้โหไอ้สัตว์เอ้ยแม่ง
เออ
แล้วแม่งบินมาข้างหน้ากูเลย จริงไหน
โอ้โหเจ็ดแม่
มันมีเต้มันมี
Turbocharger ไอ้เหี้ย
โอเคกูเข้าใจแล้วมีคนบินมาจริงๆอ่ะ
ไม่ไหวแล้วกูลงแม่งฮะกูจะ finish แม่ง
ไว้ด้วยนะครับ คือไปเต้นใส่มัน
อยู่ไหนวะ
โอ้ยอาสา
เอ๊ะ โอ้โห
เฮียกูไม่มีกระสุน
ไอ้เชี่ยมันอยู่ไหนวะ มาดิสัตว์มึงเก่งมากเหรอมึงเก่งมากเหรอไอ้สัตว์ฮะเก่งมากเหรอฮะฮะโอ๊ย
นานจังอะเฮ้ย
เฮ้ยเฮีย เตะเตะหลังมึงอะ
เออต่อยกูดิ กล่องกูเต็มเลยไอ้โง่มาดิ ไปไหนไอ้สัตว์ อุ้ยชิบเพื่อนมันหมอนี่ดิเชี่ยเก่งเหรอ ที่มันมันมีชุดชุดแดงด้วยสัตว์
ฆ่าแม่งดิเฮีย
ลงไปแล้วไอ้เพื่อนกูไม่ปืนเลย นี่นี่นี่
ล็อกล็อก
สวยสวย finisher finisher มัน finisher มัน skin สวยเหรอ skin สวยสวย สวยเหรอ
ก๊อปก๊อปวิ่งมา
ไอ้เหี้ยมึงก็
ลาก่อนครับ นิดนึง เออ
เออยิงเพื่อนกู
ไปหลังก็หลังเอาไอ้เชี่ยประตูปิดประตูติด
กูมือออกไม่ได้
ไม่โอ้ยร้อน
เต้มึงเล่นกูดิ
มาถึงแล้ว เออ
ไอ้เหี้ยเมาทุกเมา ประตูติดอีกล่องเหี้ยเนี่ยไอ้สัตว์
เรียบร้อยสวัสดีวัยรุ่น
เฮ้ยกูติดกูติด
ทำไมกูอยู่ข้างในนี่คนเดียวอ่ะ
เอ้ยกูมาอย่างเร็วกูมาอย่าง The Fast กูมาอย่าง The Fast ไอ้เหี้ย เกือบตกไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูตาย
เอ้า วิ่งเร็วจัง
เฮ้ยเหี้ย
เอ้า ไอ้เขาตกตาย
ไอ้ เหี้ยตอนแรกกูคิดว่ามันมีทางโดดกูก็โดดไปไอ้สัตว์ยันแม่
ไปเลยโปเกมอน
ไปไหนวะเต้
อ๋อ
เจ็บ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 
เจ็บมากเจ็บมากเออกูเนี่ยเจ็บมากไม่ใช่มันอะ โอ้ ลงตรงกลางปะตรงนี้ปะ
ไปเดไปเดไปเฮียแล้วเต้มีของมาตรงนั้นอะ
สามสิบล้านคือเรื่องสมมุติลั่นสนใจคดี
เอา
ตรงหมดเลย
ห้องน้ำไปที่ห้องน้ำอยู่กับไฟเช็ค
ล้มล้มล้มเหลือคนเดียวเหลือคนเดียวต้นพัด
อ้า
หันวะ
ดูพี่ดูพี่โอ้ดู
โวยวาย โวยวายอีสปอร์ตอ่ะ
เมื่อ APEX เซิร์ฟเน่า
ไอ้เต้ทำไมกู warp วะ
เออพี่แหลก แหลกป่ะนะวะ
เฮ้ย warp เฮ้ยค้างนภัส เมื่อไหร่มันจะเข้ามาวะ
นานไปอ่ะ
มันแหลกป่ะวะตะเกีย
แหลกพี่
แหลกพี่ต้องมารอเลย
โอ้
ไอ้เหี้ยนี่ยังแหลกเลย
ไอ้เหี้ยยังแหลกเลย หลังหลังหลังวะ โอ้ข้างหลังข้างหน้าเลย
โอ้ยเย็ดแม่
เชี่ยโดน
อุ้ยเต้ชิบหายแล้วมันยิงนะ หนี
เฮ้ย
เต้เก็บเกาะ เออ เฮ้ยข้างหน้ามึง
สัตว์เอ้ย
อยู่เลยเออแล้วเต้
เฮ้ย
เต้ระวัง
ตายวง เฮ้ยกูอยากคาบอะขอคาบก่อนได้ปะ
I need light ammo
ต้าเป็นไงบ้างวะ
อุ้ย เหี้ยเอ้ยเลือดกู
กูคาบเต้กูลาก่อน
ไอ้ก๊อฟ ขากู โอ้โหมึงขาเหี้ยตรงนี้เนี่ยกูจะขาฝั่งนี้
อย่าเต้ไอ้เหี้ย
กูกลัวมันยิงกูก๊อฟ เก็บเก็บกระสุนก๊อฟเก็บกระสุน เป็นไลแอมโมไม่หยุดเลย เออ
ไอ้นี่ไล่แอม
กูว่า
กูกูเต้
กูว่าแล้วไอ้สัตว์
อาร์ตไปเลยอาร์ตปล่อยกูเลยปล่อยกูเลยให้กูเป็นให้กูเป็นศพดีกว่าแล้ว อาร์ตหลัง จันไปไกล
มันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหน
โอ้โห
ไอ้อาร์ตไอ้เหี้ย โอ้โห เมื่ออยากชุบเพื่อน
วิ่งไปพี่ตูนวิ่งไปพี่ตูน
ยิงไปสี่สิบ
ปั๊บปั๊บมึงมึงทำไมเฮียนี่มีสองอันวะ
หืม
เฮ้ย ขนาดแล้วเต้
มีเหรอ
มีเสียงรถไหม
โอ้โหอันติเซียชิบหาย
ไอ้เฮียเอาไงวะเต้
ไอ้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็ฝั่งตามมาตามมา กูว่าตัวเนี้ยปลอดภัยเว้ย เชื่อกูดิ
เอ้าไอ้สัตว์ ไอ้เฮียเต้ปีนแล้วกูตกเฉยเลยเฮีย เดี๋ยวปืนไว้ก่อนไอ้เฮีย ภัยไม่ภัยไอ้สัตว์
เฮ้ยไอ้เหี้ยมีคน
ภัยพ่อมึงดิ เฮียเกาะม่วงเต้ไอ้ตัด
ยังมีอีกเหรออันนี้ที่รออะไรอ่ะ โอ้
พลังนกมึงเร็ว
กลัว กลัวปลอดภัยอยู่ก็
อะไรพ่อมึงดิ มาอ่ะ ไม่แห่เรื่องตายกูแล้วไอ้เหี้ย
ไปเลยเฮีย
เฮ้ยมีมีไอสัตว์แม่งบินโดรนอยู่เลยเนี่ย
ลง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 มาลงมาลงมาลงมา
ลงไออาร์ตเอ้ยวันนี้มันเอาบินโดรนโดรนมาส่องกูด้วยไอ้เหี้ย
มีแค่กูกับมึงอ่ะไม่ก็รออาร์ตปะล่ะรออาร์ตกับเต้
สวยสวยสวย
ห้องว่างไหม
ไปเลยเฮียเอ้ย จะปีนสูงทำแม่มึงนึกไงไหลน่ะเฮียเอ้ย
ทำไมไม่ยิงกูไม่โดนเลยวะ
เย็ดแม่อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยวัยรุ่น วัยรุ่นไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
เหี้ย
แวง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 ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปแล้วกูอติทิ้งไว้
เออได้ได้ได้
อ้อ เดินไม่ได้เหี้ย เดินไม่ได้โดนอติ เป็นไรก็อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมามันมันสแกนมันสแกน ก็มาโดนโดนแกโอ้ยโดนแกกูล้มก็มาโดนแกกูล้ม
เฮ้ยมันมันนกไม่เห็นกูไม่เห็นกูไม่เห็นกู
โอ้
ไม่เห็นกูไอ้เหี้ยไอ้กูสาจะได้อยู่แล้วไอ้เหี้ย
ไม่เห็น ปล่อยพี่ ลงลงลง เหี้ย โคตรเหี้ยเลย
เออกองนี่กองนี่กอง อุ้ย
เฮ้ย
กูตกใจไอ้
จากไหนไอ้ก๊อฟหลังก๊อฟก๊อฟ
เฮ้ยเหี้ยไม่ใช่แล้วไอ้สัตว์
โอ้โห
เต้มีพอร์ทัลปะ
มีเมติเมติ
ไปไปไปนู่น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 กระโดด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 ตรงไหนก็ได้ไปได้ไอ้เหี้ย
กระโดด
ไอ้เหี้ยแล้วไอ้สัตว์จะตายแล้ว
ปามาก็ปามา
ไอ้เหี้ยมึงเล่นกูดิ
เฮ้ยตรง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 นี้ก่อนตรงนี้ตรงนี้ไปก่อนตรงนี้ไปก่อน
เฮ้ยมาไปแล้วอีกก้อนไปก้อนมาแล้วหลังมึงอะ ลบหกเจ็บมากลบหก สวยซ้ำดิ
เฮ้ยสาม
สวยสวย
ยิงไม่โดน
ไอ้สัตว์ไปที่ใหม่
ยิงเต็มยิงเต็มหัวเพื่อนเลยเฮีย
นี่เขามีใช้สโคปนั่นได้ยังไงวะ
เฮ้ย
เนี่ยของจริงว่ะเหี้ย เฮ้ยเหี้ย สัตว์
ฟินิเชอร์
โอ้ยโอ้ยพ่อมึงอะ
เฮ้ยกูเมนติ
มีนี่ปะ
มา เฮ้ยเด่นจ้า
มีแม็กแม็กม่วงเฮฟวี่ปะ
ไป
เอ้ามึงยิงไปข้างบนไม่ใช่เหรอ
ว่ากูกูลดกูลดเสียงมันกลับไปเป็นเดิมแบบนี้
กูยิงไม่โดนเลย
เชี่ย โอ้ยยึดแม่โคตรแม่นไอ้สัตว์
เฮ้ยไม่เป็นไรพี่อันนี้แหละ
ดูเหี้ยข้างหลัง
โอ้อันนี้ก็หนุกอยู่
ข้างหลังไอ้สัตว์
เมื่อกี้แม่งบินอยู่ที่สูงแล้วแบบได้เปรียบอยู่
ก๊อฟเตรียมเก็บศพกูเลยครับ ชิวแบตเต็มเลย
เหมือนจะหนึ่งนะ แยกแยกหน่อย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 
ไม่ได้แล้วก๊อฟลาก่อน
มันกดมันกดมันกด
เจอละ
เจอคนเหรอ
ไอ้กอ
เจอคน
ไอ้กอ ไอ้กอมีชิว ไม่ปาก่อนไม่เหี้ย มึงไม่ชูกูไม่ปาชิว
น้อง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 
ยิงกันเองสองคนเลย
กูก็มีเหมือนกันเฮีย
มึงไม่ปากันเลย กีแล้วเสียงหายไปเลย
กลายเป็นกิโลเลยแซ่
โดนที่สายตัวเอง
สวย
พาจะได้มาโดนไม่ใช่ตัวเองล้ม
ล้มหนึ่งเหรอ
กูต้องเล่นวอลคิลี่แล้วว่ะนะ ตัวนี้
บีมบีมบีม
ตัวนี้มันไม่เหมาะมันไม่เหมาะกับกูกูต้องเล่นวอลคิลี่แล้ววะ โดนจรวดตัวเอง
ไอ้ซ่าเอาให้ขอบคุณ
ก๊อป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 เฮ้ยทำไมกูโดน
ก็สายหน้าเหี้ยอะไรขนาด ก่อเก๊ก็ก่อเก๊
ไอ้อาร์ตไอ้อาร์ต
ก็เพื่อนกูทำอะไรไม่ได้ก๊อป
รอรอบินรอบินรอเพื่อนผมมีบินก่อนใจ
ขนลุกไม่หยุดเลยตอนเนี้ย
เพื่อนผมบินเพื่อนผมบินสองเมตรไปเมื่อกี้ ฟุกไปไม่ได้ ไอ้เจออกฝั่งนี้ แล้วกดบิน
ไอ้เฮียนี่เหลือชาติเหลือนิดเดียวไอ้เฮียไลฟ์ไลน์จะตายแล้ว
กดบิน
เดี๋ยวมันชุบแล้วเพิ่งไปไหนกันเนี่ยอ๋อ
ออกไม่ได้ติด
เออโดนหลอกพี่ เอ้า
เฮอริเคนตายไอ้สัส
เฮ้ย
เป็นเหี้ย
เมื่อเพื่อนเน็ตไม่ดี
พอกูจะโทรแม่งเน็ตกูดีดีไม่หลุดเลย
พอเล่นเกม
หลุดไม่หยุดเลย คอนโต้มันหนึ่งหนึ่งอะไรวะ
คอเซนโต
หนึ่งหกแปดหกวะ
หนึ่งสิบเอ็ดสิบสอง
เนี่ยทู โทรแม่งสองอันเลยสัตว์
เมื่อกี้เสียงสภาพมันหายปะ
หายหาย
อ้าว
ทูแล้วก็หาย
โทรแม่งเลยดีไม่ได้เฮีย
เขาหลัง
เข้าหลังเข้า
หลังไอ้เหี้ย
เข้าเข้ามาเข้ามา
ให้หมดเลย เฮ้ยเต้ เอาเลยเต้
โหลดอยู่โหลดโหลดศูนย์อยู่
กระตุกกระต่อแตกกระต่อกระตุกจูแตก
กระตอกกระตกกระโตเตกกระโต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 
ชัดเลย
กระจูแตก
ชัดเลย
เอาชิ้นใหญ่ไปชิ้นใหญ่ไปไปต้องไปด่วนละ
เฮ้ย
ไปแล้วไปตัวหลาเอ้ย
คอเดือด
แน่นอนพี่เกมลีดเดอร์
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยชิวชิวชิว
โอ้ยชิว
ชุบเลยครับชุบเลยชุบเลยชุบเลย
กอมให้กูดีสักอันอะ โง่อี
มาแล้วครับ
กูหลบกูหลบกูหลบแต่นิดนึง
ไม่อยู่แล้ว เฮ้ยไอ้เหี้ยมันลุมกูช่วยด้วยอ๋อ โอ้โดนลุมไปสัตว์อีฝั่งเนี่ย
จะดูกูดิ
ไอ้ก๊อฟต่อยมันนี่มันจะตายแล้ว
เนี่ยตก
ฮะ
แปลกแปลกอะ
หลุดมืออะดิ
ไอสัตว์
คืออะไร
เฮ้ย
มีคนอะไรพัด ไปไปเข้าวง ไอ้นะแม่ คือน้ำอะไร
โอ้ my
ปิด
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ประตู
เหี้ยอะไรเนี่ยยังไม่โดนเลย
ก๊อฟไม่ต่อยมึงก๊อฟไม่จะต่อยมึง มาช่วยมาแล้วเพื่อน
ไปเกือบตายแล้วเต้
เออตายไอ้สัตว์ เฮ้ย ไม่มาแล้วมาแล้ว
เรทมาแล้วเรทมาแล้ว
หลบหลบมาจังหวะนี้ปุ๊บ skill skill รอบนึงปุ๊บ อ้า ตามที่
เฮ้ยโดนแล้ว
ถ้ามันโดน skill ผมโดน skill ผมอยู่
ตายนิดนึงนิดนึงนิดนึง
เออ
สวย
หมัดฮุกไปที
ลงมาข้างล่าง
อ่ะมันยิงตัวปลอมกูเลยเฮ้ยดูตัวปลอมกูดิ แม่งกระจาย
สวยเพื่อน สวยเพื่อน สวยเพื่อน
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยดูดู ไอ้ ตายก่อนมัน
สัตว์
เฮ้ยชุบกูชุบกูชุบกู ชุบกู ชุบกู
เออเป็นหนึ่งไอ้เหี้ย เฮ้ยมีเกาะม่วงข้างในไอ้เหี้ย
พามาลงไอ้เหี้ยพามาลงไอ้เหี้ยไม่รู้ไหนแต่แม่ต่อยไม่เต้
มาดิ มาดิ เก่งมากเหรอเก่งมากเหรอเกาะม่วงอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้
เกาะม่วงเหรอไอ้สัตว์นะ เฮ้ยระเบิดอ้ว สวัสดีวัยรุ่น ชิบหายแล้วทันไหมเนี่ย อุ้ย
ฝั่งนู้นมีว่ะ
โหล้มว่ะมึงปล่อยมึงปล่อยกูเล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 ย
ไอ้เหี้ย ตกอีกแล้ว
ไปตกอีก
ไอ้เหี้ย กูเลยว่าทางเดินเหี้ย
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง ไม่อยู่ข้างบนนี่หว่า
เฮ้ยมันคุณตี้
อ๋อ
โอ้ไอ้ซัด
ผมช่วยแล้ว
กัน
มันจะบินไปไหนให้
ได้เลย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 
เฮ้ยไอ้เหี้ยเพื่อนมา
เอ้า
โอ้ กูไม่มี
ก็บ้านนี้แหละไอ้เหี้ยไดมอนด์
ไปบ้านนี้โอ้เย่เบบี้
ไอ้ลงข้างล่างว่ะไอ้ไม่ลงเลยนี่นี่นี่ตรงก๊อปเลยตรงก๊อปใบก็ใบมันก็ใบมันสวยเอามาดิเอามาดิเอามาดิ
มันโดนแล้ว
เอามาดิเอามาดิไปไหนไม่ได้แล้วไปไหนไม่ได้แล้ว
ดีเหี้ย
ดีดี
เฮ้ยอยู่ไง
มัน มัน
ไม่
อ้าว
ควายโง่ สะใจว่ะเฮีย ไออาร์ต
ไม่รู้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 
เฮ้ย
ข้างล่างมัน
เฮ้ย เฮ้ย
อยู่นี่อยู่นี่
อยู่ไหนวะ
อยู่นี่อยู่นี่นี่วิ่งวิ่งวิ่งอยู่วิ่งอยู่อยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่นี่อยู่ข้างล่างนี่ละระวังไฟระวังไฟ
เฮ้ย มันมีคนยิงกู ไอ้ก๊อฟฆ่ามันดิมันโลละมันโลละเวทโลละเวทโลละ
เขาอย่าเพิ่งชุบกูนะเล่นก่อน
เวทนัดเดียวเวทนัดเดียว
โอ้ยเฮีย เดียวก็เฮีย
นัดเดียว
มันซ้ำมันชุบอยู่อาร์ตไปยิงมัน
ข้างล่างนี่ข้างล่างนี่
เฮ้ย
เอ้ยตีอื่นตีอื่นตีอื่นมา
ไอ้อาร์ตปิดประตูทำเหี้ยอะไร
ไม่ใช่กูปิด
ไม่ใช่ไม่ใช่มึงอะมึงปิดใส่หน้ากู ผมเปิดให้พี่น้องผมเปิดให้ ไปก่อนยัง
เฮ้ยไอ้เฮียไม่ใช่แล้วเต้
โอ้โห
ไอ้เฮียเอ้ยเล่นดีเลย หนีเลย
โอ้ยแป๊บระวัง ระเบิดเฮีย ระเบิดมึงเยอะจังอะ
ไอ้เฮียเต็มเต็มเลยสัตว์
เข้ามา
เฮ้ยเต้
โอ้ยระเบิดโคตรเยอะเลยไอ้ติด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 แก๊สไอ้สัส เดี๋ยวอะไรเป็นใครบ้างวะเนี่ยไม่เห็นรู้เรื่องอะไรเลย
โอ้โหไอ้เฮียอะไรเนี่ย
ก๊อฟอยู่ไหน
โน่
ก๊อฟกูไม่เห็นเฮียอะไรเลย ก๊อฟ กูอยู่ที่ไหนเนี่ย เทอร์โบชาจู
กูบอกเลยว่ากูบอก มันคือการเปิดจุด
เปิดอะไรเปิดจุด
เฮ้ยเปิดจุดไอ้เหี้ยขายเส้นเหรออย่างนี้มึงก็สามารถเข้าสู่ขั้นปรมาจารย์ได้แล้วดิ
คายคายหน้ามึงไอ้ชิบหาย
อ้าว
ตื้อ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 
ไอ้ก๊
โดนแล้ว
ตื้อตื้อ
อฟ
วัยรุ่น
ตื้อตื้อตื้อ
นี่ไงล่ะไอ้สัตว์
เฮ้ยกูมีกูมีกูมีชิวแวดให้สองอัน อ๋อกูอักษาอย่ามายุ่งกูอย่ามายุ่งกู อ๋อ
ลงหนึ่ง